อันนี้แกงคั่วอันนี้แกงส้มอันนี้แกงคั่วอันนี้แกงส้มอร่อยดีค่ะ
เรื่องของขบวนการผลิตเครื่องแกงที่ได้มาตรฐาน ทางกลุ่มก็จะใส่ใจมากค่ะตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจของกลุ่มเลยทำยังไงจะให้ผู้บริโภคบริโภคเครื่องแกงของเราที่สะอาด ปลอดภัยต่อสุขภาพตัวเอง วัตถุดิบมาแต่ละครั้งนี่มันจะมีพวกราพวกอะไรต่างๆ ติดมามากมาย เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาจัดเก็บอย่างไร ขบวนการผลิตของเขามาอย่างไรใช่ไหม
ยอมรับเลยว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าตอนนี้เราต้องพูดถึงราคาพริกไทยแห้งหรือพริกไทยดำที่ราคามันตกต่ำเกินความเป็นจริงนะครับปัญหาของเกษตรกรในทุกวันนี้คือนะครับหนึ่งการเชื่อมโยงเครือข่าย การเก็บเกี่ยวผลผลิต การคัดแยก การดูแลรักษาผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยว เราต้องยอมรับครับว่าเกษตรกรภาคใต้บ้านเรานะครับไม่ค่อยมีความรู้หรือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการเก็บรักษาผลผลิตพวกพริกไทยหรือว่ากระบวนการแปรรูปเท่าไหร่นักนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอพูดก่อนว่าเข้ามาทำโครงการที่เรียกสั้นๆง่ายๆว่าโครงการเครื่องแกงค่ะ ซึ่งได้ทำงานร่วมกับกลุ่มเครื่องแกงหนองตาม พอเราเล็งเห็นปัญหาในส่วนของปีแรกค่ะ เราก็ได้นำปัญหาที่เราพบในปีแรกมาทำในปีที่ 2 ถ้าเรามีการจับคู่ระหว่างเกษตรกรผู้ปลูกวัตถุดิบกับกลุ่มเครื่องแกง มันสามารถที่จะลดความผันผวนในส่วนของราคาวัตถุดิบได้ค่ะ ถามว่าทำไมเราถึงเลือกกลุ่มพริกไทยกลุ่มนี้ เขามีการผลิตวัตถุดิบที่มีคุณภาพปลอดภัย แล้วก็ได้มาตรฐาน มาตรฐานนี่หมายถึงมาตรฐานของผลผลิตที่สามารถผลิตเครื่องแกงได้คงที่รสชาติไม่เปลี่ยน รสชาติไม่เพี้ยน ซื้อมาก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดเลย จึงทำให้คุณภาพที่ได้อะค่ะ มีความสม่ำเสมอ
เครื่องแกงบ้านหนองตามเนี่ยนะคะเป็นเครื่องแกงที่มีคุณสมบัติทางโภชนเภสัชด้วยคุณสมบัติของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเครื่องแกงนะคะด้วยการพัฒนาตรงนั้นทำให้เรายกผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเครื่องแกงบ้านหนองตามได้ทั้งมาตรฐานอย.ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะหรือมผชนอกจากนั้นเครื่องแกงบ้านหนองตามถูกยกระดับไปเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อประดับ4ดาวและ5ดาวแล้ว ถ้าเราจะให้เครื่องแกงในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะพัฒนาไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องกลับไปจัดการแก้ไขที่ต้นน้ำก็คือส่วนของวัตถุดิบ และปลายน้ำซึ่งเขายังมี pain point ในเรื่องของการตลาดต่างๆ นานา ซึ่งเราขอรับงบประมาณสนับสนุนจากบพทและเราก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนออกมาเป็นเครื่องแกง2โครงการนะคะ โครงการที่ 1 จะเน้นไปบริหารจัดการที่ต้นน้ำกับกลางน้ำโครงการที่ 2 จะเน้นไปจัดการที่ปลายน้ำต้นน้ำเราจะทำ2กิจกรรมย่อยค่ะ กิจกรรมที่ 1 ก็คือไปสร้างแปลงต้นแบบที่มีพืชวัตถุดิบเครื่องแกงอยู่ในนั้นด้วย นอกจากจะมีวัตถุดิบป้อนกลุ่มเครื่องแกงแล้ว อีกส่วนหนึ่งเราอยากจะให้โครงการวิจัยนี้ มีต้นแบบที่สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรในชุมชนค่ะ
จีบเมื่อก่อนก็ปลูกยางกับกลับมาทำผสมผสานเริ่มปลูกปักหยดปลูกตะไคร้ปลูกขี้มิ้นปลูกตัวไปอะไรทุกอย่างที่ว่านั้นเอามาปลูกหมดแต่เมื่อสมุนไพรนั้นก็ผมก็ได้สืบโยงมาจากพ่อก็เป็นหม้อ สมุนไพรมาก่อนเครื่องแกงในเรื่องที่เอามาทำเครื่องแกงนั้นเป็นสมุนไพรหมดซึ่งที่บ้านผมมันพิเศษอยู่อย่างหนึงคือผมจะเลิกจ่ายสารเคมีทุกอย่างก็จะว่าพืชผักที่ปลอดภัย
เราก็ได้มีการสร้างแปลงต้นแบบค่ะ ซึ่งประกอบด้วยมีพริก มีพริกไทย มีขมิ้น แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ เราได้มีการส่งเสริมการปลูกพืชสวนครัวชนิดอื่น ๆ การผลิตพืชได้หลากหลายแบบนี้ค่ะ มันเป็นการลดความเสี่ยงให้แก่เกษตรกรค่ะ เขามีความเป็นปราชญ์ชาวบ้านสูงค่ะ เขาถนัดการลงมือปฏิบัติบางอย่างที่เขายังขาดคือความรู้ทางด้านวิชาการค่ะ เราก็นำความรู้ทางด้านวิชาการที่ทีมวิจัยมีลงไปช่วยแปลงต้นแบบค่ะ เพื่อที่จะให้เขาผลิตวัตถุดิบทุกอย่างที่มีอยู่ในพื้นที่ค่ะ ให้ได้คุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐาน เกิดความยั่งยืนทั้งในด้านของรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเองค่ะ
พันธุ์ปลาเหลียนนี่เป็นพันธุ์ที่คุณสมบัติค่อนข้างเกือบจะดีที่สุดของพริกไทยสำหรับทำพริกไทยดำเพราะมีความหอมสีสันสวยงามทนต่อโรคเรื่องการดูแลนะครับหลักๆเราจะใช้แบบผสมผสานใช้ทั้งเชื้อพวกชีวพันธุ์ดูแลเรื่องการเชื้อปฏิปักษ์ของเชื้อรานะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาและในเรื่องของแมลงใช้วิธีการเกตกรรมหรือการดักจับนะครับเป็นการดักแมลงก่อนที่จะไปทำลายไปวางไข่ขยายพันธุ์เป็นการตัดวงจรตั้งแต่ต้นนะครับทางกลุ่มของเราจะเลือกเก็บเฉพาะเมล็ดที่ฝักที่เริ่มมีเมล็ดแดงหรือแก่จัดเท่านั้นเราจึงได้คุณภาพที่ดีแทบจะไม่มีเม็ดลีบและก็ตอนแปรรูปเรายังมาแยกเมล็ดที่เล็กลีบแล้วก็ฝ่อออกจึงได้เป็นพริกไทยเกรด A เท่านั้นพอมีการจับกลุ่มเนี่ยเราจะเล็งเห็นถึงปริมาณการบริโภคการใช้ที่แน่นอนมันส่งผลให้เกิดการวางแผนในการผลิตล่วงหน้าได้เราสามารถวางแผนให้ได้คุณภาพผลผลิตปริมาณที่พอเหมาะพอดีไม่ล้นตลาดพูดง่ายๆเราเป็น QC ขั้นต้นให้กับวัตถุดิบของทางกลุ่มได้เลยยิ่งไปกว่านั้นนะครับทีนี้เกษตรกรสามารถวางแผนรายได้รายรับรายจ่ายนะครับทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นทำให้เกษตรกรมีความสุขนะครับสามารถวางแผนชีวิตตัวเองได้นะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เราไปทำใหม่ในปีนี้ เราลงไปพื้นที่อำเภอบางขันเราวิเคราะห์สวอนเขาขายเครื่องแกงมานานพอสมควร แต่ปริมาณเขาไม่เยอะ เขาก็ยังไม่มีมาตรฐาน แต่เขามีโรงเรือนที่พร้อมจะได้รับการพัฒนาเพื่อให้ได้มาตรฐาน เพราะเราก็ไปคุยกับกลุ่มนี้คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครื่องแกงใต้แม่หนูลี่ เราก็ไปพัฒนาตรงนี้ส่งเสริมให้เขาได้มาตรฐานอย.เพราะเรามีองค์ความรู้มีวิธีการมาจากงานปีที่แล้วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการพัฒนา Product เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้น เครื่องแกงกลุ่มนี้เขามีข้อดีคืออร่อย
ตึงรสตึงเครื่องต้องเครื่องแกงใต้เมนูหลีคือจุดเด่นคือความสะอาดค่ะถูกลักษณะเมื่อเราทำให้สะอาดค่ะกระตำจะบับแบบคนใต้แล้วกันคือคนใต้นี่จอเป็ดร้อนค่ะ
ในส่วนของปลายน้ำเนี่ยค่ะเป็นการวิจัยและพัฒนาผู้ประกอบการเครื่องแกงปักใต้นครศรีธรรมราชค่ะเพื่อพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับกลุ่มเครื่องแกงวัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการที่เป็น SE นะคะหรือเราเรียกว่าผู้ประกอบการเพื่อสังคมในส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะของการพัฒนาผู้ประกอบการเป็น trader นะคะแล้วก็มีการพัฒนาผู้ประกอบการเนี่ยค่ะเข้าสู่ตลาด Modern Trade นะคะในท้องถิ่นนะคะรวมไปถึงการพัฒนาผู้ประกอบการค่ะในการทำตลาดดิจิทัลนะคะ
หนูเป็นเลขาของกลุ่มแล้วมีส่วนของการขายออนไลน์ทางเฟซมีทางไลน์มีทาง เพจของเครื่องแกงแม่หนูลี่ค่ะในรอบ1ปีที่อาจารย์เขาเข้ามาให้ความรู้เครื่องแกงของแม่หนูลี่เนี่ยได้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น
ช่องทางการจัดจำหน่ายในการสร้างผู้ประกอบการในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยค่ะเรามีน้อง2คนนะคะก็จะเป็นน้องนกและก็น้องแอมนะคะเพื่อที่จะกระจายตัวเครื่องแกงนะคะแล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเครื่องแกงพร้อมทั้งเรายังยกระดับตัวผู้ประกอบการซึ่งกระบวนการวิจัยตรงนี้ค่ะมีกระบวนการในการพัฒนาของเขาเนี่ยเป็นขั้นตอนมีการให้องค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ
การโพสต์ก็อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับการโพสต์เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้นได้ลูกค้ามากขึ้นค่ะ 2-3 เท่าตัวอยู่ค่ะแม่หนูลี่ก็ทำไม่ค่อยทัน
ร้านชากูชิงนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันผลิตภัณฑ์ของชุมชนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชน เวลามีแขกมาก็จะได้เห็นแล้วก็ได้เป็นที่สนใจของผู้คนทั่วไปครับ
เครื่องแกงหนองตามนะครับ เป็นสินค้าเกรดพรีเมียม ได้รับมาตรฐานอย.นะครับ เข้ามาขายในห้างสาไทย เป็นสินค้าที่ถูกหลักอนามัยและอนาคต สินค้าตัวนี้น่าจะไปห้างโมเดิร์นเทรดอื่นๆนะครับ ก็ห้างที่ว่าได้รับมาตรฐานขึ้นไปนะครับ
เครื่องเราขึ้นห้างแล้วตอนนี้พี่ก็แอบไปดูอยู่เรื่อยว่าของเราไปได้ดีไหมดีใจที่ว่าเครื่องขึ้นห้างแล้วจริงๆก็ใฝ่ฝันมานานแล้วว่าอยากให้เครื่องไปให้ไกลกว่านี้ยอดเราจะได้เพิ่มขึ้นไปอีก ในการปันผลจะได้เงินมากๆอะไรวันนี้ <laughs> มทรมาแนะนำเราก็จะปฏิบัติตามหมดนั่นคือความรู้ของเราที่ว่าแม่บ้านอย่างเราไม่รู้เลยไงเราก็คือ รักตรงนี้ หลงรักตรงนี้เลยมาช่วยงานตรงนี้ไง
เจ้าเนี่ยเราหันไปทางนี้เราก็เห็นพริกไทยเห็นมะพร้าวเห็นต้นไม้ พอทำเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความรัก มันอย่างยืนเลยมันให้ความสุขความภาคภูมิใจความอบอุ่นนี่
จากงานวิจัยที่เราทำเนี่ยนะคะเราทำงานวิจัยบนหลักที่ว่า งานวิจัยที่ทำได้กินได้แล้วก็ขายได้นะคะเพราะเครื่องแกงของเราแกะซองนะคะฉีกซองใส่ลงหม้อในปริมาณเท่านี้คุณใส่เนื้อสัตว์เท่านี้ใส่ผักเท่านี้สุดท้ายคุณก็จะอร่อยโดยไม่ต้องปรุงเลยนะคะเพราะฉะนั้นความสุขของการทำงานวิจัยชิ้นนี้อยู่ที่ เราสามารถช่วยเกษตรกรเราช่วยผู้ผลิตเครื่องแกงเราช่วยเพิ่มรายได้ให้กลุ่มคนที่ไปสร้างช่องทางจำหน่ายในการตลาดนะคะเพราะนี่คือความสุขของคนทำงานวิจัยค่ะ